ไม่รู้เลยว่าต้องเช็คค่าสายตาเป็นประจำทุกปีนะคะ รู้ตัวอีกทีสายตาเพิ่มมาเป็นร้อยเลยค่ะ เคสนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนแว่นใหม่ในรอบ ห้า ปีเลยนะคะ ค่าสายตาก็ค่อนข้างสูงมากๆ เป็นคนใช้งานแว่นสายตาติดหน้าเป็นประจำ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ซึ่งในช่วงเกณฑ์อายุเท่านี้ค่ะ ยังไม่เกิน ยี่สิบห้า ยังมีโอกาสที่ค่าสายตายังพัฒนาได้อยู่ ซึ่งค่าสายตาจากแว่นเดิมว่า advance แล้วนะคะ มีปัญหาสายตาสั้นเกิน สามร้อย ทั้งสองข้าง และมีสายตาเอียงสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า และ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ร่วมด้วยค่ะ ตอนแรกลูกค้าก็เป็นกังวลก่อนเข้ามาใช้บริการนะคะ กลัวว่าทางร้านจะไม่มีเลนส์สเปคนี้ support ค่อนข้างเป็นกังวลกับค่าสายตาเอียงที่สูงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยนะคะสำหรับเคสค่าสายตาสั้นสูงหรือค่าสายตาเอียงสูง ทางร้านจะเป็นสเปคสั่งแลบขัดผลิตใหม่นะคะทำได้สูงสุดถึงค่าสายตาเอียง หกร้อย เลยค่ะ ค่าสายตาซับซ้อนแบบนี้อาจจะใช้เวลาวัดสายตาค่อนข้างนานกว่าเคสปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี plan เปลี่ยนแว่นใหม่สามารถนัดเข้ามาล่วงหน้าได้ มีหน้าร้านพร้อมให้บริการที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด และพระโขนงค่ะ